สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาประมวลภาพพระราชพิธีเสกสมรสของเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไน พร้อมทั้งพระชายา อนิชา รอสนา ทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานันโบเกีย พระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีซาเลฮาแห่งบรูไน และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จพระราชดำเนินรวมเฉลิมฉลองพระราชพิธีเสกสมรส ระหว่างเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไน และเจ้าหญิงอนิชารอสนา ณ พระราชวังอิสตานานูรุนอิมาน กรุงบันดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงของประเทศบรูไน โดยพระราชพิธีเสกสมรสครั้งนี้ จัดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา และเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ สิบ วันเต็ม ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบหก มกราคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่